ทุกคนน่าจะเคยได้ยินวลีที่บอกว่าซื้อที่จุดต่ำสุด ขายที่จุดสูงสุดมันไม่มีจริง คนที่พูดประโยคนี้เป็นคนแรกนั่นก็คือ Bernard Baruch Bernard Baruch นะคะเกิดที่เซาท์แคโรไลนาในครอบครัวยิวอพยพ ตอนที่เขาอายุ 19 ปีเนี่ยเขาเริ่มเข้าไปทำงานในบริษัทโบรกเกอร์แห่งหนึ่ง ซึ่งก็เป็นที่แรกที่ทำให้เขาได้เรียนรู้เรื่องการควบคุมความเสี่ยง แล้วก็ปลูกฝังนิสัยให้เขาเป็นคนที่ควบคุมความเสี่ยงมาตั้งแต่ตอนนั้น ตอนเขาอายุ 27 ปีเขาทำเงินได้เยอะจากการเทรดน้ำตาล ในตอนนั้นเนี่ยราคาน้ำตาลค่อยๆดิ่งลง เพราะว่าสาเหตุมาจากวุฒิสภากำลังถกกันเรื่องการผ่านร่างมติ ลดภาษีนำเข้าน้ำตาล แต่ว่าเบอร์นาร์ด บารุคมั่นใจว่าวุฒิสภา ไม่น่าจะผ่านร่างกฎหมายนี้อย่างแน่นอน เพราะเขามั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรที่ปลูกหัวบีทหัวบีทในตอนนั้น หัวบีทเนี่ยเอามาทำน้ำตาลนะคะในอเมริกาในบ้านเราอาจจะเป็นอ้อย แต่ว่าที่อเมริกาใช้หัวบีทในการทำน้ำตาล ทั้งเกษตรกรที่ปลูกหัวบีทและ wallstreet มีความต้องการเหมือนกัน นั่นก็คือต้องการให้กฎหมายรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง เขาก็เลยวาง margin 300 เหรียญเพื่อที่จะเทรดหุ้นน้ำตาล 3,000 เหรียญหรือก็คือการใช้ leverage 10 เท่า แล้วผลสรุปที่ออกมานั่นก็คือวุฒิสภาไม่ผ่านร่างกฎหมายนี้จริง ๆทำให้เขาเปลี่ยนเงิน 300 เหรียญกลายเป็นเงิน 60,000 เหรียญได้ในระยะเวลาเพียงไม่นาน ช่วงอายุตั้งแต่ 27 ปีถึง 40 ปีเป็นช่วงเวลาที่ดีของเบอร์นาร์ด เบอร์รุคตอนที่เขาอายุ 40 ปีเนี่ยเขามีชื่อเสียงไม่มีใครไม่รู้จักเขาในตอนนั้น หลังจากนั้นนะคะ ตั้งแต่อายุ 42 เรื่อยมา เขาก็เริ่มเข้าสู่วงการการเมืองแล้วเขาก็เสียชีวิต เมื่อตอนที่เขาอายุ 94 ปี ในช่วงปีรัชกาลที่ 9 ของบ้านเราหลังจากที่รัชกาลที่ 9 ทรงครองราชย์ไปแล้ว 19 ปี นั่นก็คือปีที่เขาเสียชีวิต อยู่มาตั้ง 5 แผ่นดินในรัชกาลของบ้านเรานะ ปรัชญาของเบอร์นาร์ด เบอร์ลุกในการเทรดนั่นก็คือ คนส่วนใหญ่มักจะคิดผิด เขามองว่าการเทรดแบบเก็งกำไรไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งความฉลาดและโอกาส แต่สิ่งที่ต้องมีก็คือเหตุผลและความมั่นคง อารมณ์ของเทรดเดอร์จะต้องไม่ได้รับผลกระทบจากการขึ้นลงของราคา และต่อให้สถานการณ์ไม่ว่าจะเลวร้ายแค่ไหน ถ้าเราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้ สักวันความร่ำรวยก็จะกลับมาหาเราอย่างแน่นอน นอกจากนั้นนะคะ บทสรุป 3 ข้อที่ผมได้จากการหาข้อมูลของเบอร์นาร์ด เบอร์ลุกนั่นก็คือข้อ 1 wallstreet มีอิทธิพลอย่างมากต่อการตัดสินใจของวุฒิสภา ข้อ 2 การควบคุมทั้งความเสี่ยงและควบคุมทั้งจิตใจตัวเอง จะต้องคิดเป็นลำดับแรก และข้อ 3 ก็คือ leverage เป็นได้ทั้งรถไฟความเร็วสูงที่พุ่งนำพาเราไปสู่จุดหมาย หรือมันอาจจะเป็นได้ทั้งรถไฟเหาะที่ร่วงลงมาจากที่สูง ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมมัน และนี่ก็คือทั้งหมดจากบุ๋ม Emorn ขอให้ทุกคนลงทุนอย่างมีสติสงบและ strong นะคะ